ฮะ ฮะ เฮ้ย เออ เออเออเออ
เอ้ยเมื่อยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหน็ดเหนื่อยกับงานตั้งนาน
ฉุนฉุนวันนี้ฉุน
ได้พักผ่อนสักทีเฮ้ย
เฉียวด้วยมีเฉียวหัวเฉียวอีกต่างหาก
สบายใจ
เอ้ยเมื่อยเว้ยเฮ้ยนวดหน่อยเอ้ยสบายสบายเออ
นวดก็ได้ครับนวดก็ได้ครับ
เพลินไว้เพลินใครมันหืมเดี๋ยวเดี๋ยวใครมันหืม ใคร
ใช่
แม่งเสียงใครวะเนี่ย
เถอะนะไม่ต้องสนใจมันหรอกนะครับ
เฮ้ย เอาโถ ไอเด็ดนี่เองไอเด็ด
เฮ้ยหลับ
มาเหอมาแถวนี้ไอเด็ดตื่นตื่น
อะไร เอะไร
แม่งเดี๋ยวถ้ามึงอะเอาเลือดไปให้กูแดกเดี๋ยวนี้เลย
อะไรท่าน เออ นี่ครับท่านแล้วท่านหายไปไหนอะ
อะไรอะไรมึงมองทางไหนเนี่ยกูอยู่ทางนี้
เอาเหรออืมเอาท่านอยู่ทางนี้นี่เอง
เงียนเตียนเออเออแบบนี้เดี๋ยวกูขมับแม่งเลย
เออขอโทษครับ
เอาเอาเฮ้ยกระบวยมันแห้งเว้ย
เฮ้ย
ไหนเลือดวะ
ไม่มีหรือเปล่าวะนะ
ทำไมไม่เอาเลือดไปให้กูสักทีเนี่ยเฮ้ยไอชาชั่วกูต้องการเลือด
ผมไม่รู้ เออเหรอ
เฮ้ย ตักก้นหม้อก้นหม้อเหลือไหม
เฮ้ย
ไม่เหลือเฮ้ย
อ้าว
ไม่มี พวกมึงมองกูโบ
เฮ้ยไม่ใช่
กูต้องการเลือดเลือด
กูยังไม่กินเลยสัตว์